ฮิซบุลเลาะห์บุกยึดเมืองเหนือของอิสราเอลแล้ว วันที่ 18 ตุลาคม 2567 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก ก่อนคุยกันเรื่องร้อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แอดไปที่ @thaimove_institute ค่ะ เพื่อจะได้แลกเปลี่ยน แบ่งปัน การตื่นรู้เท่าทันเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น ร้อนระอุในจุดว่าไฟทั่วโลกนะคะ สิ่งเหล่านี้มีผลต่อเศรษฐกิจการเมือง แม้แต่การทหารของบ้านเราด้วยค่ะ มาดูกันค่ะ คุชนหนักไม่พ้นสมรภูมิตะวันออกกลาง ฮิซบุลเลาะห์ประกาศยกระดับการโจมตีแล้วนะคะ แต่รายละเอียดจะไม่พูดเขาบอกว่าอีก 2-3 วันจะบอกให้รู้ คนก็ท้วงเหมือนกัน จะไปบอกทำไมลุยอะไรก็ลุยแต่มันเป็นสไตล์ของเขานะคะ บอกถึงขนาดว่าทำอะไรกี่โมงกี่โมง ตอนนี้มาบอกด้วยว่าจะจัดหนักอิสราเอลแบบไหน แต่แน่นอนรายละเอียดเขาไม่บอก บอกเพื่อ ข่มขวัญด้านหนึ่งแหละ บอกเพื่อยืนยันว่าเขาเป็นผู้กำหนดเกม นั่นแหละค่ะ ฮิซบุลเลาะห์ไม่ยั้งมือเลย ไม่ยั้งมือโจมตีแค่เป้าหมายทหารอีกต่อไปแล้ว รุกคืบเข้าพื้นที่ของอิสราเอลด้วยมีการตอบโต้การโจมตี ที่อิสราเอลกระทำอย่างบ้าคลั่งนะคะ ต้องบอกว่าบ้าคลั่ง เพราะว่าสังหารพลเรือนรัวๆ มีเด็กมีผู้หญิงบาดเจ็บล้มตายเยอะมาก อ้างแต่ว่า ทำลายฮิซบุลเลาะห์เหมือนกับที่อ้างทำลายฮามาสในกาซา สื่อตะวันตกหรือผู้นำตะวันตกหรือสหประชาชาติก็ออกมาโวยวายประณามเหมือนเดิม แต่ไม่มีใครสามารถยับยั้งการล้างเผ่าพันธุ์ที่เดินหน้าอย่างโหดร้าย ไม่ปิดบังอีกต่อไปแล้วได้เลย ก็คงจะมีแต่มาตรการทางทหารเท่านั้นล่ะค่ะ จึงจะหยุดความบ้าคลั่งของอิสราเอลได้ กลุ่มต่อต้านแห่งเลบานอนหรือฮิซบุลเลาะห์ได้เผชิญหน้ากับกองกำลัง IOF อย่างรุนแรงนะคะ ส่งผลให้เกิดการสูญเสียทั้งกำลังพลและอุปกรณ์ของ IOF จำนวนมากทีเดียว มีการทำลายรถถังมะควาชื่อดัง ทำลายโดรน ขณะเดียวกันก็เปลี่ยนผ่านการศึกขึ้นสู่ขั้นรุนแรงระดับใหม่แล้ว การปฏิบัติการดำเนินการทั่วแนวหน้าในภาคใต้ของเลบานอนนะคะ ตอนนี้ขยายไปยังตำแหน่งของ IOF ในพื้นที่ยึดครองโดยอิสราเอลด้วย นั่นก็คือ ไม่มีละเส้นสีน้ำเงินซึ่งเป็นเขตกันชนที่กองกำลังสหประชาชาติจำนวนไม่เยอะนะคะมาตั้งอยู่เพราะอิสราเอลยิงไม่เลือกมีบาดเจ็บมีแต่ยังไม่มีรายการเรื่องเสียชีวิตนะคะเหล่านี้ดังนั้นเมื่ออิสราเอลไม่สนใจสหประชาชาติพยายามบุกเข้าเลบานอนฮิซบุลเลาะห์ก็บุกมาที่บ้านอิสราเอลด้วยซึ่งเป็นพื้นที่เก่าของเขายุทธภูมิหรือภูมิประเทศไม่คารนาค่ะเพราะคือพื้นที่ แผ่นดินที่เป็นบ้านเดิมของเลบานอนมาดูกันเขาบุกไปยึดแถวไหนนับตั้งแต่เริ่มปฏิบัติการภาคพื้นดินในแนวรบชายแดนเลบานอนปาเลสไตน์อิสราเอลส่งกองกำลังทหารเข้ามาบุก5กองพลนะคะประกอบด้วยทหารและเจ้าหน้าที่มากกว่า 70,000 นาย พร้อมด้วยรถถังและยานพาหนะทางทหารหลายร้อยคันจากประชิดชายแดนก็พยายามจะบุกกองกำลังสหประชาชาติแล้วก็ขู่ให้ถอนไม่ถอนโดยเฉพาะรายใหญ่ของนาโต้กลับปักหลักให้ทหารยังอยู่ถามว่าตอนนี้มีการปะทะไหม ยังนะคะแต่มีข่าวมีรายงานว่าอิสราเอลโจมตีในแง่ฮิซบุลเลาะห์ไม่ยุ่งจุดนี้เพราะจะถูกฉวยโอกาสอ้างว่าถล่มปาเลสไตน์แทนที่กองกำลังตัวนั้นจะยันกองกำลังของอิสราเอลจะกลายเป็นหันมาถล่มโจมตีฮิซบุลเลาะห์ไปอันนี้เขารู้เท่าทันแผนของอิสราเอลค่ะก็ปล่อยถ้าเนทันยาฮูอยากจะโจมตีสหประชาชาติก็เป็นหน้าที่สหประชาชาติต้องตอบโต้เองทุกวันนี้ยังไม่ได้ตอบโต้นะคะแต่ก็ยังไม่ได้ถอนเพื่อตอบโต้กลุ่มต่อต้านฮิซบุลเลาะห์ระดมนักรบหลายร้อยคนต่อต้านการรุกรานอิสราเอลในชายแดนตามหมู่บ้านตอนใต้เมื่อวานนี้ IOF พยายามบุก8หมู่บ้านเลยนะคะแต่ถูกตอบโต้ถอยร่นดูกำลังคนสิคะอิสราเอลใช้ 70,000 ฮิซบุลเลาะห์เตรียมลุยเพื่อตอบโต้กลุ่มนี้ที่บุกเข้ามาเนี่ยระดับร้อยนะคะอาจจะแค่กองพันก็ได้เพราะต้องขยายไปหลายหมู่บ้านแต่จริงๆแล้วก็คือทหารราบทหารปกติของฮิซบุลเลาะห์กับทหารบ้านแน่นอน คือจะมาบุกจะมาทำลายบ้านเขาเขาก็สู้เต็มเหยียดนะคะที่สำคัญไม่ได้ตั้งรับอย่างเดียวบุกแล้วด้วยกองกำลังต่อต้านฮิซบุลเลาะห์นั่นแหละบอกว่าการเผชิญหน้ากันอย่างรุนแรงเกิดขึ้นแบบประชิดตัวในเมืองอัลกอซอและเรไม2เมืองนะคะทำให้ IOF เสียชีวิตคราวเดียว10ราย บาดเจ็บกว่า150รายอันนี้เป็นกึ่งๆเกือบๆ2กองร้อยนะคะวันเดียวทำลายรถถังเมอร์คาวา9คันรถปราบดินของกองทัพอิสราเอล4คันอันนี้เมื่อวานนี้วันเดียวนะคะเมื่อวานนี้คือวันพฤหัสบดีการเคลื่อนไหวทางทหารของฮิซบุลเลาะห์ในพื้นที่ยึดครองของอิสราเอลจากรบดุเดือดที่ชายแดนแล้วมาดูที่ทางเหนือ เริ่มจากถล่มโจมตี4พื้นที่ทางเหนือใช้ขีปนาวุธชั้นนำนะคะไม่ใช่ใช้โดรนขีปนาวุธเรียกว่าเดี๋ยวนี้ ลุยครั้งละเป็นร้อยนะคะไม่ใช่ลูกสองลูกกลุ่มฮิซบุลเลาะห์มุ่งเป้าไปที่นิคมคฟาวราดิมนำร่องด้วยเครื่องยิงขีปนาวุธตอน 8:30 นของเมื่อวาน วันพฤหัสบดีที่ผ่านมาบุกประชิดปะทะกับทหาร IOF ที่ประตูนิคมมิสคาฟอัม การยึดพื้นที่นิคมแห่งนี้ยังไม่มีรายงานนะคะว่ากองกำลังฮิซบุลเลาะห์ตรึงพื้นที่หรือไม่หรือใช้กลยุทธ์บุกโจมตีทำลายแล้วถอนกำลังก็คือแผนที่จะปักหลักซึ่งมีโอกาสถูกลุมถล่ม ทำลายราบแล้วถอนกำลังแต่พื้นที่นี้ไม่มีฐาน IOF กลับเข้ามาอีกก็คือบุกโจมตีทำลายแล้วถอนกำลังแล้วก็รุกคืบไปข้างหน้าก็ค่อยติดตามดูนะคะเขาจะใช้กลยุทธ์แบบนี้ในจุดอื่นอีกไหมช่อง 12 ของอิสราเอลรายงานข้อมูลเกี่ยวกับการยิงขีปนาวุธของฮิซบุลเลาะห์นะคะตอนเช้าน่ะ30 ลูกยิงไปที่กาลิลีตะวันตกก็อยู่ทางเหนือติดกับชายแดนเลบานอนแหละเสียงไซเรนดังขึ้นในนิคมมาอาลอตทัชิพาแล้วก็รอบกาลิลีตะวันตกเกิดเพลิงไหม้ในนิคมหลังจากต้องล่มสลายเพราะขีปนาวุธจำนวน 30 ลูกนั่นแหละค่ะตอนที่รายงานอยู่เนี้ยเสียงไซเรนยังดังขึ้นในเขตหรือนิคมตั้งถิ่นฐานของอิสราเอลนะคะมีทั้งเมตุลาคฟากิลาดีมิสกาฟอัมมากาเลียตทั้งหมดนี้อยู่ในเขตกาลิลีก็คือเมืองเหนือติดชายแดนนั่นแหละตามที่สื่ออิสราเอลรายงานเสียงไซเรนยังคงดังต่อไปในพื้นที่ขนาดใหญ่ทางตอนเหนือไม่หยุดเลยกองทัพอากาศของฮิซบุลเลาะห์นะคะไม่ได้แน่ใจเพราะว่าเขาไม่บอกว่าเป็นกองทัพอากาศของฮิซบุลเลาะห์หรือของกองทัพแห่งชาติเลบานอนแต่เขาบอกว่าเขาใช้คำว่ากองทัพอากาศนะคะโจมตีตำแหน่ง IOF ด้วยโดรนขณะที่ภารกิจลาดตระเวนยังคงดำเนินต่อไปนั่นคือหากนี่เป็นกองทัพแห่งชาติเลบานอนหมายความว่ากองทัพอากาศของเลบานอนใช้โดรนโจมตีกลับและก็ลาดตระเวนเพราะเมื่อวานนี้มีรายงานว่าจับ spy ได้ที่ชายแดนฝีมือของกองทัพแห่งชาตินะคะแต่บทบาทหลักในการตอบโต้อิสราเอลตอนนี้คือฮิซบุลเลาะห์เป็นพรรคการเมืองแล้วก็เป็นกองกำลังติดอาวุธภาคเอกชนนะคะที่สามารถมีกองกำลังได้มีที่นี่ที่เดียวล่ะค่ะ แล้วก็มีคลังอาวุธมหาศาลซึ่งตะวันตกก็ไม่รู้ว่ามีอยู่เท่าไหร่นอกจากนี้นะคะหน่วยป้องกันทางอากาศยังสามารถขับไล่เครื่องบินลาดตระเวนและเครื่องบินรบอิสราเอลได้สำเร็จถ้าเป็นของฮิซบุลเลาะห์ก็แปลว่าขึ้นบินแล้วค่ะ น่าจะเป็นของกองทัพแห่งชาติหรือเปล่า ในสื่อที่รายงานเรื่องพวกนี้ก็ไม่ได้ยืนยันนะคะ เพราะตอนนี้กองทัพของเลบานอนไม่แอะอะไรมาเลย ไม่มีการประกาศอะไรต่าง แต่มีการเคลื่อนไหวแบบนี้ กองกำลังต่อต้านฮิซบุลเลาะห์ในหน่วยป้องกันภัยทางอากาศ ใช้อาวุธที่เหมาะสมในการขับไล่เครื่องบินทหารอิสราเอล ทั้งเครื่องบินลาดตระเวน เครื่องบินรบ ยิงโดรนลาดตระเวนรุ่นเฮอร์เมส 450 ไป2ลำอันนี้ก็คือกองทัพอากาศของฮิซบุลเลาะห์นั่นเอง เพราะมีรายงานเมื่อวานเราก็รายงานไปนะคะ ฮิสสอยเฮอร์เมสโดรนยักษ์ของสหรัฐนะคะ ที่เอามาให้อิสราเอลสอยไป2ลำ ตามการประเมินจากฝ่ายต่อต้านนะคะ กองกำลังยึดครองของอิสราเอลหรือ IOF เสียชีวิตไปแล้วประมาณ 55 ราย บาดเจ็บมากกว่า 500 ราย คือรวมแล้วเกิน 3 กองร้อยไปแล้วนะคะ นอกจากนี้มีการทำลายรถถังเมอร์คาวากว่า 20 คัน รถปราบดิน 4 คัน รถหุ้มเกราะ 1 คัน รถลำเลียงหุ้มเกราะ 1 คัน ยานรบอื่นๆ รวมแล้วทั้งสิ้น 17 บวกอีก 1 เมื่อวานนี้ 18 วัน ทุบยานรบของอิสราเอลไปแล้ว 26 เฉพาะเมอร์คาวานะคะ ฮิซบุลเลาะห์บอกว่าทุบไปวันละคัน 17 วันโดนทุบไปวันละคัน 17 คันหายไป เพิ่มมาอีกก็เมื่อวานนี้นั่นแหละ ตัวเลขราวนี้ไม่รวมการสูญเสียเพิ่มเติมที่ฐานทัพทหารยึดครองของอิสราเอลในปาเลสไตน์นะคะ จุดที่ตั้งอื่นๆในพื้นที่ที่ถูกยึดครองก็ไม่ได้มารวม เพราะตรงนี้อยู่หน้าบ้านเขาอยู่ชายแดน ตัวเลขได้ชัดเจนขึ้น นับจากนี้นะคะฮิซบุลเลาะห์ได้ยกระดับการต่อสู้ด้วยการบุกเข้าภาคพื้นดินด้วยแล้ว แต่พร้อมสำหรับการยึดพื้นที่หรือไม่ ดูสถานการณ์ล่าสุดนี้น่าจะยังเพราะการจัดกำลังรบเพื่อที่จะยึดพื้นที่ต้องมีองค์ประกอบหลายประการนะคะ มันก็ต้องใช้กำลังคนเยอะด้วย ไม่งั้นเข้าไปไปตรึงคนน้อยๆก็มีสิทธิ์ถูกปิดล้อมและทำลาย เหมือนอะไร เหมือนที่เคิร์สน่ะยูเครนเข้าไปสุดท้ายไม่รอดหมดละค่ะ แล้วกำลังถูกกวาดล้างเกลี้ยง ปฏิบัติการครั้งนี้ของฮิซบุลเลาะห์ส่งสัญญาณเตือนว่าฮิซบุลเลาะห์เอาจริงแล้วนะ จะชิงพื้นที่เดิมของเลบานอนที่อิสราเอลยึดไปคืนแน่ เอาจริงในที่นี้หมายถึง ทวงคืนพื้นแผ่นดินของตัวเองกลับนั่นเอง เจ้าของบ้านมาทวงแล้วค่ะ ตอบโต้ที่อิสราเอลพยายามยึดหมู่บ้านและพื้นที่ของเลบานอนเพิ่ม แต่ล้มเหลวนะคะ เพราะว่าเกิน 17 วันแล้วยังบุกไม่ได้เลย หิ้วกันมาเสียหายทั้งดับเกิน 500 แล้ว สถานการณ์วันนี้ที่ตะวันออกกลาง จึงมุ่งหน้าสู่สงครามใหญ่ที่มีแนวโน้มจะพัฒนาเป็นสงครามโลกครั้งที่ 3 แน่ และไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ด้วยค่ะ เพื่อสนับสนุนให้สถาบันทิศทางไทยได้ทำงานเพื่อประเทศชาติอย่างต่อเนื่องนะคะ ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธา สนับสนุนเราบริจาคตรงเข้าบัญชี สมาคมสถาบันทิศทางไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ หมายเลขบัญชี 302-298-9848 ค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ